สวัสดีค่ะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะมาไม่ได้ลงคลิปมาเป็นแรมปีนะ น้องๆก็คิดถึงอ่ะยังไงอย่างนี้อย่างงั้นเรามาได้แม่สาวโคเรียคิงกันดีกว่า ลงให้หายคิดถึงกันหน่อยนะคะอ่ะถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังนะคะไปรับดูสไตล์การเล่นกระทะโคเรียคิงของแม่ได้เลยนะคะ เริ่ม กระทะโคเรียคิง อ๋อเดี๋ยวเอาเซตฟาร์มมาแน่เลยใช่ไหม โอ้มีแต่เซตฟาร์มอะ ออกอะไรก่อนอะรองเท้า อ่ะ FC ครับพี่ FC กูอีกแล้ว FC เก่งมาก FC ไม่ไหว เจอ FC กูเล่นโง่ทุกทีเลย อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ โอ้เจ็บว่ะอีแบทแมนแรงจังวะต้นเกมอ่ะ เฮ้ยแรงมากเลยมึงแล้วอะไรข้างบน3ตัวเนี่ย เป็นบ้าเหรอ มันจะมาแคมป์กูไม่ได้นะ มันจะมาลุมเย่เย่มูรุโกะกูน่ะ อะไรกันน่ะโหมันเดินกันแบบว่า มันเดินกันกูนึกว่าประท้วงรัฐบาลชุดนี้อีสัตว์ เดินยิ่งกว่า ของเราคุมมังกรเล็กอยู่ ได้อยู่น่าจะลงไปช้าอยู่อุ๊ยแซ่แช่เยี่ยว เราได้ปะเราได้ปะโอเค ก็มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิคิ้วกูกลัวเลย ถ้าตัวตัวละสู้เลย อ้าวขอโทษเฮ้ยมายืนดูการตัดคลิปอย่าทำอย่างนั้นกับคนที่เธอไม่รัก ยีน่าเป็นสตรีมเมอร์ยีน่าคนไหนอีกล่ะ Facebook เจโบ เนี่ยมึงเจอ TikTok ธิดาเมืองมีดเนี่ยมึงรู้จักไหมอิทธิพลของเจ้านางตองนวลน่ะมึงจะได้ลด เสลี่ยงลงมาเหลือแค่5พุ่มนะมึงรู้ไหมเสลี่ยงทอง9พุ่มมันเป็นของกูมันดักป่ามันดักป่ามันดักป่า โอ้โหเจอโถมยิ่งกว่าข้างล่างไม่มีใครไปดูมันเลย ย้อนย้อนย้อน อียอนเฮเอาแข็งแข็ง แข็งแข็งแข็งมึงแข็งมึงแข็ง มึงแข็งอยู่นี่อยู่นี่ แวบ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 อยู่นี่แวบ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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แวบแวบอยู่นี่เข้ามาสิมึงเข้ามากูฟันมั่วเลยมึงอยู่ไหนมึงออกมาเดี๋ยวนี้นะมึงอยู่ไหนมึงอย่าให้กูเจอมึงนะมึงกูกลัวมึงนะนี่มึงอยู่ไหนอ่ะไปนู่นแล้ว เดี๋ยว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  เออ อะไรอะไรมึงจะไปไหน ไปไหน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หยุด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  หยุดโอ้ยมันไม่ตายอ่ะอีกาลีมันสาดอันติมาแล้วกระสุนพระราชทาน อีเยน่าเขาก็เล่นแบบบบูบ้าอยู่นะว่าเขาไม่ได้นะ พอจับตี้5 คนไงพอจับตอนเช้าๆไงก็เจออยู่แล้วล่ะพวกสตรีมอ่ะ เปิดแมปด่วนมันยังไม่มีตังค์ไงมันต้องรอซื้อของอยู่ มึงเราต้องชนะเขา มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอแหมแหมอ้าวอะไรวะอะไรช็อต แล้ว ปิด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  วิอีนี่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  ไปไหน ไปไหนหยุดนะ หยุด หยุด โอ้ยย้อนมาถึงนี่เลย อีนั่นจะตายแล้วนะอีเยน่านะเมื่อกี้นะ ล่างแตกเอาบนเลยเอาบนเลยมึงเอาบนเลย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  ยังไงมันก็ต้องเสียอยู่แล้วยังไงก็ต้องเสียอยู่แล้วเอาบนเลยเอาบนเลย โอ้โหอีน่าอีสัตว์ หนีหนี หนี หนีเอวิ่ง มันเติมมาเร็วมากเลยอ่ะ ยีน่ามันกลับไปเติมเลือดมันเมื่อกี้นี้ จะตายอยู่เด้อกูนี่กูจะตายอยู่ดี ตายไหมตายไม่ตายไม่ตาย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  แล้ว แม่มาแล้วอุ้ยเลิศอุ้ย ก็มาดิคิวเลนคิวใจ มึง stream เหรอมึง stream เหรออยู่ไหนห้ามดัก stream กู มานี่ เนอะ มันดัก stream มาได้หนูเข้าเข้าเข้ามี ulti มี ulti ดียิงป้อม จับแม่งเลย อุ้ยล่างเดี๋ยวกูกลับก่อนมึงเอาบนเอากลางได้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  เอากลางได้ แหมอียอนอียอนจะมาสาวกูจะมาสาวกูหาพระแสงอะไรวะ แลกกันไปหยวนหยวน อีหน้าอยู่ไหน อยู่ไหนตีก่อนตีลมคมกริบมา มึงรู้จักเจ้าหญิงแห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอนไหมมึงรู้จักไหมฮะ อยู่ไหน อย่าให้กูเห็นแสงแวบๆนะอยู่ไหนกูล่าเลยมานี่ อยู่ไหนวะ ออกมาดี อยู่ไหนวะออกมาดี ออกมาเดี๋ยวนี้ นี่ อ๋อมันอยู่บน อีสัตว์ตีตั้งนาน มันจะปล่อยอสุจิทองคำมาหากูแล้ว อียอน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 เดี๋ยวกูอันตีให้กูอันตีให้กูอันตีให้ เข้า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  กูอีสัตว์หนีอันตีกูหมดเลย โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บกลับแล้ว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  เดี๋ยวกูไปช่วยอีดีแลกก่อนดีแลกหนูจะไปอย่างนั้นไม่ได้ลูกโอ้โหอีดอกเลือดเหลือแค่นั้น ก็ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะ ยังไงล่ะ มึงให้มันไหลเล่นๆเหรอไปให้มันไหลเล่นๆเหรออีไวโอตายอีกแล้ว มึง กูบังอสุจิทองคำให้อสุจิทองคำอสุจิทองคำ อยู่หลังแม่ไว้ลูกแม่จะป้องกันพวกหนูเอง เป็นหนึ่งแทง อีหน้านี่มันไอ้นี่นะ เดี๋ยวกูขายก่อนไม่ไหวแล้ว นี่เลยจ้ะออดเค มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ในแวบๆกาลีได้ไหม มานี่ มานี่อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยหลังโดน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  ไม่ได้อุ๊ยโหเจ็บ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 เลยเจ็บเลยเจ็บเลยแบบนี้เจ็บขนาดนี้คงจะไม่ไหวทำตามไม่ได้ที่บอกไว้ในสัญญาอาจจะหลบหายไปไม่ต้องตามหา เดี๋ยวเร็วมาช่วยกูมาช่วยกูมาช่วยกูกูมีอันติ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  กูมีอันติ อันติย้อน อ่ะสวัสดีเฮีย เดี๋ยว กลับก่อน มึงมามึงมาว้ายอย่าไปตัวเดียวลูกอย่าทำอย่างนั้นไปรับเอเดนดอร์ ไม่อย่าไปตัวเดียว อย่าไปตัวเดียวสิ ล่างมาอุ้ยอุ้ยหมาสิมึงเข้ามามึงเข้ามาเข้ามามึงอัดทุก skill ที่มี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  อย่าให้จื่อเดินหนู อีนี่เขาจะสู้กูใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหมอยู่ไหน กูก็เพิ่งเคลียร์ไปเมื่อกี้ขยันเคลียร์ขยันเคลียร์ เอากูเลย ฮะ มึงอย่าไปอยู่ตัวเดียวอย่างนั้นสิ เฮ้ ทำไมไปตัวเดียวอีกแล้ววะ ไม่ได้ มึงตอนนี้ของมันเกิดแล้วมันเบิร์ดมึงตายแน่ๆ นั่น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  นั่น นั่น shutdown แม่งเลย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  อียอน อียอนอย่าให้กูเจอนะอีกาลีอีกตัวนึงเดี๋ยวกูซื้อตั๋วเครื่องบินกลับอินเดียให้เดี๋ยวก่อนอีกาลีอีกาลีอีกาอียอนอียอนอียอน อียอน อียอนอียอนเฮ อียอนเฮเฮเฮ เฮอียอนเฮอียอนเฮอียอนเฮ อียอนเฮ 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 ไปอีกแล้ว carry กูไปอีกแล้วไปอีกแล้วมึงไปรับมันหน่อยรับมันหน่อย รับมันหน่อยจับแม็กนะ ทำไมชอบไปตัวเดียววะกูพยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอน่ารักฉันนะ ใจเย็นๆกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป อีกาลีหนึ่ง มันเคลียร์บนมาแล้วนะมันเคลียร์บนมาแล้วนะมันเคลียร์บนมาแล้วนะ เคลียร์บนมาแล้ว มันเคลียร์บนมาแล้ว ถ้ากูตายนี่คือจบเลยกูตายนี่คือจบเลยนะ จบเลยนะถ้ากูตายนี่จบเลยนะ อ้าว อะไรวะ อ้าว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 อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อย่าให้กูเจอ เอาหาไม่เจออุ้ยอสุจิทองคำ อียอนอียอนเฮ อียอนอียอนเฮ อุ้ยโหตายเลยมึง เราต้องชนะนะอุ้ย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 จับแม่งเลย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยอสุจิระวังท้อง มาแล้วกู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 มาแล้ว เลือดน้อยกลับบ้านเลยเลือดน้อยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย มีก่อเกิดมีก่อเกิดมีก่อมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มึงจะทำอะไรลูกสาวกู มึงจะไป ไหนจะไปไหนจะไปไหนฮะ เจอกระทะโคเรียคิงเข้าไปหน่อย มันแซ่บมากเลยค่ะจอร์ด โอ้ซาร่าอุ้ย สายมือสายมือสายอียอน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 ปิดก่อนมึงระวังบนนะ ปิดอียอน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  ปิดอียอน เข้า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  มึงไปรับดีแลกหน่อยนะ ดีแลกไม่ไหว ดีแลกไม่ไหว โอ้โหตายแน่ๆเลยเรียบร้อยแพ้ไหมแพ้ไหม แพ้ไหม อุ้ยรถ เดี๋ยวเจอเลยอียอน อียอนอียอนอียอน เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันกูเปลี่ยนของก่อนอยู่ไหนวะ เก็บนะเก็บนะ อียอนเหรออียอนเหรอมานี่มานี่มานี่ มานี่ เอาเลยอีสัตว์ เลยไปไหนมึงจะไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวกูไปบนเดี๋ยวกูไปบนมึงไปมึงบุกเลยมึงบุกเลยเดี๋ยวกูไปบนเอง ฟิกเลยว่ะ เดี๋ยวกูอยู่ล่างเองไปเลยไปเลยไปเลย แพ้นะเนี่ยแพ้ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มที่แล้วสุดๆแล้ว อีสัตว์เอ้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็ขอขอบคุณน้องๆที่รับชมรับฟังกันนะคะพอเราถึงท้ายคลิปเนาะก็อย่าลืมไปฝากกดติดตามนะคะช่อง TikTok ธิดาเมืองมีดด้วยนะคะแล้วก็เพจ pakleeCH Channel นะคะแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ทาง YouTube Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันนะคะ แอบหัวเราะนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่คลิปหน้าจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าเด็กๆบ๊ายบาย